เดี๋ยวซอกยิงนกยิงเหาะกันพี่น้อง
เส้นทางขาด ไปแต่เส้นเดียวเลยเด้อพี่น้อง เอ้า ลุยเฮียนเลยลุยเลย อ่าล้างตีนกันเนาะ ล้างตีนกัน กินก่อนพี่น้องบ้านหกฮอดบ้านหกเจ็ดขาคำ อ่าล้างตีนล้างมือกัน เส้นทางบ่ดีเส้นทางขาดหมด อันนี้ น้ำน้ำยาวพี่น้องล้างตีนกันอ่า เกือบบ่รอดพี่น้อง อ่าก็ได้สามสิบ บ่แม่น ประมาณ สามสิบแปดสามสิบเก้ากิโลนะมาฮอดนี่ บ้านห้วยหก โอ้ย ล้างตีนล้างมือแล้วก็เดินไปครับ ฮอดบ้านพุทธทองแล้ว เอ ห้าสิบกิโลแล้วพี่น้อง ห้าสิบกิโลแล้วมาฮอดนี่ รถเทมัดพี่น้องเส้นทางบ่ดี อ่ะทางเป็นห้องเป็นอ่า โครงการเนาะ ลองลองไปเบิ่งกันเนาะ เป็นเฮ็ดอัน เนี่ย อ้าวเพิ่นอบนอกเพิ่นที่นี่แม่นละแม่นละเพิ่นอบนอก อ่านขึ้น เจ้าของเพิ่นเจ้าของ เนาะ มันเป็นจังซี่เนาะ เอาไม้เสียบอย่างดีเนาะแล้วก็อบ อยู่พื้นทุนจะเป็นนั่นเตาไฟเนาะ เป็นชั้นเป็นชั้นเนาะชั้นหนึ่งชั้นสองสามสี่ หลายชั้นเนาะนี่เป็นฟืนที่เขาจะดังอบ อันน่ะเนาะเพิ่น หากเห็นพี่น้อง ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะอลังการแท้ๆเนาะ หน่อไม้อบนี่เพิ่นจะบ่ได้ขายอยู่ในลาวเนาะเพิ่นจะไปขายอยู่เมืองจีนพุ่นเนาะ จะเป็นสินค้าโอท็อปอันหนึงของลาวเนาะ อยู่เมืองหุ่นแขวงอุดมไซ แต่เจ้าของเพิ่นอยู่เทิงพุ่นเนาะมีหลังที่สามหลังที่สี่พุ่น เฮาบ่ได้ไปพัวพันเพิ่นบ่แม่นเวียกเฮาเนาะบ่ได้เกี่ยวข้องกันเพียงแต่ว่าเฮาขี่รถกายแล้วเฮาเห็นแล้วเฮามาเบิ่งแล้วก็ ให้โอกาสพี่น้อง ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกัน ເປົ້າໝາຍເຮົາຍັງ ໂອ້ ຍັງໄກເຕີບເນາະ. ເປົ້າໝາຍເຮົານັ້ນແມ່ນເມືອດອຍ ເມືອຫາພີ່ຫານ້ອງ ໄປຫາຢູ່ຫາກິນແບບຊອກກິນທຳມະຊາດ ໄດ້ນົກໄດ້ໜູໄດ້ຟານໄດ້ ຄັນໂຊກດີກໍໄດ້ຟານໄດ້ໝູປ່າເນາະ. ເດີນຕໍ່ເນາະ ເສັ້ນທາງເຮົາເນາະ. ຮອດບ້ານ ມາແວ່ນີ້ກ່ອນເນາະ ແວ່ບ້ານເຈົ້ານາງກ່ອນ.
ເອົ້າ ຫຼຸດຊ້ຳ. ໂອ້ ແລ້ວຄວາມງານ ແກລທຸມແກລມາ. ເອົາລົງມີດນະ ຫ້າມໄປແກ. ນີ້ອາວຸດລ່າເນື້ອ ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ອາວຸດລ່າເນື້ອແລ້ວ. ນີ້ອຸປະກອນ ອຸປະກອນລ່າເນື້ອ ໝາກຖົ່ວພີ່ນ້ອງ ໝາກຖົ່ວ ກິນນີ້. ອຸປະກອນ ອຸປະກອນລ່າສັດ ປະມານນີ້. ອຸປະກອນເຄື່ອງມື ເຊື່ອງລົດໄວ້ນີ້ເນາະ ມັນຊິໄປຍິງ ໄປອີກຫຼາຍກິໂລເນາະ ແຕ່ວ່າຂີ່ລົດມານີ້ກະແປດກິໂລແລ້ວ. ໄປຕໍ່ ນ້ຳໄຫຼຕາມມາ. ຍິງກັບພວກນີ້ພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ຮອດໄກ່ປ່າ.
ມັນປີນຟານ ປີນຟານ.
ຂໍໂทษ บ่ได้ถ่ายเมื่อคืนนี้เนาะ ไฟแบตหมด แต่แต่รูปภาพนิ่งใบเดียวแล้วไฟแบตหมด ก็เลยบ่ได้ถ่าย แต่ว่าชำแหละหมดแล้ว ยังเหลือต้มกระดูกหน่อยหนึ่ง ว่ามีไปหลายคน แบ่งคนละโล คนละโลโลปลาย.